ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องโอเว่นนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรม กิจกรรมพันธสัญญาเสือโคร่งนะครับผม กิจกรรมนี้จะเล่นใน map อื่นไม่ได้นอกจาก map Battle Royale นะครับผม ก็คือมันท่านผู้ชมคงเห็นที่มีเมืองใหม่เข้ามานะครับผม ท่านผู้ชมโดดไปนั้นมันจะมีตู้เกมนะครับผม แล้วแล้วขอบอกว่าตู้เกมมันกวนมากเลย ก็คือตู้เกมเนี่ย ถ้าเราเล่นได้แค่สามเกม แล้วมันจะ drop แค่สามเหรียญเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตกแต่ง snowman snowman ก็ตัวละหนึ่งเหรียญนะครับผม คุณท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับผม ว่าไอ้ตรงนี้นะครับผม ไอ้ที่ขุดน้ำแข็งมันหายไปไหนก็คือผมปลดล็อกไปแล้วนะครับผม ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผม แล้วมันก็จะมีบอลลูนที่ลอยอยู่บนฟ้าตามเมืองนะครับผม ก็จะมีหลายเมืองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยิงมันลงมาได้แล้วท่านผู้ชมจะเห็น airdrop ที่ร่วงลงมานะครับผม ท่านผู้ชมก็ไปเก็บนะครับผม อันนี้จะเป็นดีหน่อยนะครับผมก็คือมันมันจะมีโอกาสได้สองอันนะครับผม โอกาสก็คือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ drop ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ drop หนึ่งอัน แล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ drop สองอันนะครับผม กิจกรรมวันนี้ก็มีของดีเยอะแยะเลยนะครับผม มันก็เป็นลายเท่ๆของปืนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย